มาดูเครื่องจักรบริษัท MB นะครับ ในสต็อกเรามีตอนนี้ก็มีเครื่องปากกาวนะฮะ ออโต้ รุ่น 2005 นะครับ MB สามารถปากกล่องไปรษณีย์หรือกล่องใหญ่ได้นะครับกับออโต้วิ่งได้นาทีละ 200 ใบนะครับผม ตัวนี้มา ของใหม่นะครับผม ลายปากกาวนะครับ แล้วก็มาตัวนี้เป็นเครื่อง มัดนะมัดความร้อน มัดความร้อนเราก็มี นะครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับเป็นเย็บ เครื่องเย็บ แบบตั้งระยะได้นะครับผมเย็บแขน มือหนึ่งนะครับ แล้วก็มาตัวปากกาว semi auto นะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะครับผม แล้วก็มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเย็บนะครับ เครื่องเย็บ semi auto เป็นมือหนึ่งเหมือนกันนะครับผม เรามีสต็อกอยู่นะครับลูกค้าสนใจทักมาได้นะครับผม แล้วก็มาตัวนี้ฮะเครื่องผ่าใบมีดเดียวนะครับผ่ากล่องลูกฟูกใบมีดเดียวนะฮะ10 เพลาครับ สั่งเข้ามาใหม่10 เพลานะครับผม มาตัวนี้ก็เป็นเครื่องพิมพ์นะฮะ เครื่องพิมพ์ไซส์900 คูณ 2,000 นะครับเหมาะสำหรับกล่องไปรษณีย์พิมพ์กล่องไปรษณีย์หรือว่ากล่อง ขนาดไม่ใหญ่มากนะฮะไม่เกิน 2,000 นะฮะ พิมพ์นี้พิมพ์ได้สวยงามนะครับผม เป็นแบบพิมพ์2สีนะครับ พิมพ์มีฟีดเข้า ระบบฟีดเข้านะครับแบบรุ่นใหม่เป็นฟีดเข้า มาเป็นตู้พิมพ์ ตู้ฟีดกับแยกกับตู้พิมพ์ฮะแยกกันตู้ใครตู้มันนะครับผมสามารถแยก ออกตู้ใครตู้มันได้เลยนะครับผม ระบบฟีดเข้าออกมาแล้วพิมพ์ได้ สองสีนะฮะ ออกมาตู้หน้าตู้ท้ายสุดนี้เป็นตู้ โรตารี่นะครับผมโรตารี่แบบรุ่นใหม่นะสามารถสล็อตได้ สล็อตกล่องได้แล้วก็สามารถทำกล่องเบอร์00ก็คือเอาแบบ ไดคัทโรตารี่ใส่เข้าไปนะฮะออกมา ก็เป็นกล่องเบอร์00นะเขย่าเศษนี่เป็นเครื่องเขย่าเศษนะครับสามารถเขย่าเศษออกมาเป็นชิ้นงานแล้วก็สามารถยกออกไป ปากกาวได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้ครับบริษัท MB คาร์ตันครับผม